เรามาว่ากันถึงวิธีการพิมพ์หรือว่าปริ้นงานใน Excel นะคะ วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษ การใส่หัวกระดาษแล้วก็ท้ายกระดาษกันค่ะ วิธีการก็คือ สมมุติว่าเราเข้ามาใน Excel นะคะ หน้านี้แล้วเราต้องการปริ้นหรือพิมพ์ข้อมูล เราก็จะไปที่ Office Button ตรงนี้ คลิกแล้วไปที่คำว่า Print นะคะ จากนั้นให้ไปที่คำว่า Print Preview ค่ะ อันนี้คือ Preview ให้ดูว่าเวลาเราปริ้นออกมาเนี่ย ในกระดาษของเราจะมีข้อมูลเป็นแบบไหน เลื่อนดูได้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะยังแปลกๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาปรับหน้ากระดาษให้มันเหมาะสม เวลาปริ้นออกมาจะได้ถูกใจแล้วก็ถูกต้องตามที่เราต้องการ วิธีการก็คือให้ไปที่คำว่า Page Setup ตรงนี้ค่ะ คลิกได้เลย ก็จะมีเมนู Page Setup แสดงขึ้นมาเห็นไหมคะ หน้าแรกหรือแท็บแรกของ Page เนี่ย จะบอกว่าเราสามารถที่จะปริ้นแบบ Portrait ก็คือปริ้นแนวตั้ง หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นปริ้นแบบ Landscape ก็คือปริ้นแบบแนวนอนได้ สมมุติว่าครั้งนี้เราต้องการปริ้นแบบแนวตั้งนะคะ นอกจากนั้นเราต้องการที่จะจัดหน้ากระดาษ เราก็ไปที่ Margins ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือรูปแบบหน้ากระดาษของเราเห็นไหมคะ เวลาที่เราปริ้นออกมาอันนี้ก็คือตาราง ถ้าเราต้องการให้หน้ากระดาษทางด้านซ้าย เล็กลง ก็คือคั่นหน้าทางด้านซ้ายเนี่ยมีขนาดเล็กลงกว่าปกติ เราก็คลิกลดขนาดตรงนี้ได้ค่ะ หรือว่าต้องการเพิ่ม สมมุติว่าเราต้องการเพิ่มแล้วกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆ ไปที่สามเลย พิมพ์เลขสามก็ได้ค่ะ แล้วกดโอเค สังเกตว่าพื้นที่ตรงนี้จะมีเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ ไปใหม่นะคะ เราไม่ต้องการให้มันเยอะขนาดนี้ เราต้องการให้มันเล็กๆ เราสามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ จาก ศูนย์จุดเจ็ด เดิมให้เป็น ศูนย์จุดห้า จากนั้นด้านขวาก็ต้องการให้เป็น ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน พิมพ์ ศูนย์จุดห้า แล้วกดโอเคค่ะ เห็นไหมคะ ขอบจะเล็กลง ทีนี้สังเกตว่าถึงขอบจะเล็กลง แต่ข้อมูลก็ยังล้นอยู่ดี เราจะทำยังไงดี ให้ไปที่ Page Setup อีกครั้งค่ะ ถ้ากลัวว่าขอบจะล้น ให้ไปที่หน้า Page ตรงนี้นะคะ แล้วให้เลือกตรง Scale ค่ะ Fit to เลือกตรงนี้ Fit to ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในหนึ่งหน้ากระดาษของ Excel ของเราในแนวกว้างนะคะ แต่ว่าในแนวสูงเนี่ยเราต้องการที่จะมีกี่หน้าก็ได้ เราอาจจะใส่ไปสิบหน้าเผื่อๆเอาไว้ จากนั้นกดที่คำว่าโอเคค่ะ เพื่อดู Preview นะคะ เห็นไหมคะ รูปจะเล็กลงแต่ข้อมูลจะเต็มหน้าพอดี สังเกตว่าหน้าที่สองก็จะเต็มหน้าพอดีเห็นไหมคะ ก็จะไม่มีข้อมูลล้นแล้ว เห็นไหมคะ นอกจากนี้ใน Page Setup นะคะ เรายังสามารถที่จะใส่หัวกระดาษแล้วก็ท้ายกระดาษได้ ตรงเมนูนี้ค่ะ Header and Footer ในช่องหัวกระดาษนะคะ ให้เรากดที่คำว่า Custom Header คลิก แล้วถ้าเราต้องการจะใส่เขาจะมีให้สามช่อง ต้องการให้แสดงตรงด้านทางซ้ายมือก็พิมพ์ตรงนี้ ต้องการให้แสดงทางขวามือ ให้พิมพ์ตรงนี้ ต้องการแสดงตรงกลาง ให้พิมพ์ตรงนี้ เราต้องการให้แสดงตรงกลางนะคะ ก็คลิกตรงกลางแล้วก็พิมพ์ได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกที่คำว่าโอเคค่ะ เห็นไหมคะ Header ของเราก็จะมีตรงนี้แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะใส่ตรงท้ายกระดาษนะคะ เราสามารถที่จะกดไปที่คำว่า Custom Footer ตรงนี้ได้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยก็จะมีสามช่องเหมือนกัน สมมุติว่าเราต้องการใส่ทางขวาล่างตรงนี้เห็นไหมคะ ให้มีเลขหน้า เราก็คลิกตรงนี้แล้วเลือกที่ตรงนี้ค่ะ Insert Page Number คลิกเข้าไป แล้วคลิกคำว่าโอเค เห็นไหมคะ สังเกตว่าเขาจะแสดงให้ดูว่า Footer จะมีเลขขึ้นมามุมขวาล่างแบบนี้ คลิกโอเคเลยค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นสังเกตนะคะ ข้างล่างจะมีเลขหนึ่ง ข้างบนจะมีรายงานค่าใช้จ่าย ไปดูที่หน้าที่สอง เห็นไหมคะ มุมขวาล่างก็จะมีเลขสองแสดงขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็สามารถที่จะสั่งปริ้นก็คือกดที่คำว่าปริ้นตรงนี้ได้เลย ถ้าเราไม่ต้องการก็ปิดออกมาก่อนค่ะ นอกจากเราจะใช้ Office Button ในการแสดงหรือว่าปรับเปลี่ยนหน้า Page Layout แล้วเนี่ย ในเมนูตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีคำว่า Page Layout ตรงนี้ เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ คลิกที่ Margin ก็จะมีสามารถเลือกได้ หรือว่าจะคลิกที่คำว่า Custom Margins ตรงนี้ก็ได้ แล้วตรงนี้ orientation เราสามารถที่จะกดเป็น portrait ก็คือให้ print แบบแนวตั้งหรือ landscape แบบแนวนอนตรงนี้ก็ได้ ไซส์ก็เหมือนกันค่ะ เลือกไซส์กระดาษ โดยปกติแล้ว โดยปกติของเราจะ print ที่ เอ สี่ กัน ก็เลือกที่ เอ สี่ ตรงนี้ หรือ print area เราสามารถที่จะเลือกเซตพื้นที่ในการพิมพ์ได้ค่ะ อย่างเช่น เราต้องการพิมพ์อยู่แค่ เท่านี้ ลำดับที่ หนึ่งถึงสิบ แล้วก็ถึงแค่คอลัมน์ E เราสามารถคลิกแบบนี้แล้วเลือกคำว่า print area จากนั้นเลือกคำว่า set print area แบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วลองไปที่คำว่า print preview ดูค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมาอยู่แค่นี้เอง ก็คือ หนึ่งถึงสิบ ที่เราเลือกเอาไว้ ถ้าเราเลือกเอาไว้แล้วมันไม่ใช่ เราต้องการที่จะเปลี่ยน เราก็ไปที่ print preview แล้วเลือก clear print area เพื่อที่จะยกเลิก ไปดู print preview อีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ กลับมาแล้ว นอกจากนี้เรายังใส่เบรกตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้อาจจะมากเกินไป เดี๋ยวเราจะมาลงลึกกันในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้จะขอแนะนำก็แค่การใส่ margin orientation แล้วก็เรื่องของการใส่หัวกระดาษแล้วก็ท้ายกระดาษค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ